สวัสดีครับกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา อย่างไรเสียก็กรุณาฟังให้จบนะครับ เราก็จะมีเรื่องราวต่างๆจะมาเล่าให้ฟังว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เงินประกันรายได้ไม่ว่าจะงวดไหนๆก็น่าจะมีสาเหตุมาจากที่ผมจะได้พูดไปในต่อไปนี้นั่นเองครับว่าจะมีอะไรบ้างไม่ใช่มัวแต่บ่นไปวันๆถามไปวันๆว่าทำไมเงินประกันรายได้งวดที่หนึ่งและงวดที่สอง ยังไม่ได้สักที ก็อยากให้ท่านคิดว่าท่านเคยไปถามกยทและก็ธกสบ้างไหมนั่นเองครับก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวอะไรต่างๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็คือบางคนชื่อนามสกุลก็ไปเปลี่ยนชื่อไม่ตรงกับบัญชีธกส บางคนไปปิดบัญชีตั้งแต่เฟสแรกกลัวธกสหักหนี้ บางแปลงบัตรสีชมพู ผัวก็ไปแจ้งข้อมูลเมียก็ไปแจ้งแปลงเดียวกันอีกต่างหากมีบางคนเอาที่ดินคนอื่นไปแจ้งข้อมูลบางคนแจ้งพื้นที่ทับที่ของคนอื่นเกินจำนวน เจ้าของเสียชีวิตก็ไม่มีทายาทไปแจ้งสิทธิ์ขอรับแทนกับกยท แล้วก็ธกสก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของคนตายไม่ได้นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมาขอบ่นพูดให้ฟังบ้าง ยกเว้นคนที่ตรวจและก็รับรองแปลงยังไม่แล้วเสร็จนะครับสำหรับกรณีนี้ ก็คือมาดูที่ข้อมูลจากธนาคารธกสกันบ้างนะครับ คุณรู้บ้างไหมมีกว่า หนึ่งหมื่น บัญชีที่ปิดบัญชีเพราะกลัวธกสหักหนี้ให้รีบไปเปิดซะเขาไม่หักหรอกครับเงินจะได้เข้าคุณรู้ไหมมีถึง สองหมื่น บัญชีมีผู้เสียชีวิต ไปแจ้งกยทซะเงินจะได้เข้าบัญชีทายาทและลูกหลานกันต่อไปนั่นเองครับแล้วก็คุณรู้ไหมอีกหลายบัญชีไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลทำให้ข้อมูลของกยท ไม่ตรงกับบัญชีธกส เขาก็จะโอนเงินให้ไม่ได้ก็ให้ท่านรีบไปติดต่อธกสเสียนั่นเองครับทีนี้ก็มาดูข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยบ้าง เหลือที่ยังไม่ได้จ่ายจากระยะที่หนึ่งก็มีดังนี้นะครับเนื่องจากเป็นแปลงปลูกแทนที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จเช่น โค่นไม้เต็มตามที่ขอทุนและก็รายที่เสียชีวิตยังไม่ได้มาแจ้งรับสิทธิ์แทนนั่นเอง ก็คือสำหรับบัตรสีเขียวก็มีดังนี้ คือไม่พบในทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ราย อาจจะมีการยกเลิกแล้วก็ได้ประเด็นนี้ เนื้อที่ในเกษตรกรที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการประกันรายได้มันไม่ตรงกับทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง หกสิบเจ็ด ราย รอการแก้ไขอื่นๆอาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวอีกก็ประมาณสัก สี่ร้อยยี่สิบแปด ราย รอรับรองแปลงใหม่ก็ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย เนื่องจากเป็นแปลงปลูกแทนที่ยังดำเนินการอยู่ไม่แล้วเสร็จเช่น โค่นไม้เต็มตามที่ขอทุน และรายที่เสียชีวิตยังไม่ได้มาแจ้งรับสิทธิ์แทนนั่นเอง ก็มาดูที่บัตรสีชมพูกันบ้าง คือไม่พบในเกษตรกรที่แจ้งข้อมูลปลูกยางในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งสิ้นก็ สองร้อยสามสิบแปด ราย บางทีอาจจะยกเลิกไปแล้วก็ได้ เนื้อที่ในทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางก็คือไม่ตรงกับเกษตรกรที่แจ้งข้อมูลปลูกยางในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ประมาณ ยี่สิบ ราย ที่รอการแก้ไข และก็อื่นๆอาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวอีกก็ประมาณ สองร้อยเก้า สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ราย ก็คือนี่ก็คือว่าเป็นสิทธิ์ของตัวเองทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ที่อาจทำให้ท่านพลาดเงินประกันรายได้ในครั้งที่ผ่านมาใครเข้าเงื่อนไขข้อใดก็ให้รีบไปติดต่อตามหน่วยงานต่างๆที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนี้นี่เองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไปขอบคุณมากครับผมที่ก็มารับชมและก็รับฟัง